สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒินะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์ก็มาแนะนำรถมือ 2 เข้าใหม่นะครับกันในช่องวุฒิวีออสมือ 2 บริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับ วันนี้ผมพามารับชมกับรุ่น 1.5 รุ่น E ปี 2017 คุณผู้ชมนะครับ รุ่น E นี่หายากเหมือนกัน แล้วก็เป็นมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ สภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ณตอนนี้คือยังไม่ได้ล้างขัดเคลือบสีสปาชงรถ เก็บรายละเอียดน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ต่างๆ ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น คือสภาพที่เพิ่งมาล่าสุด มีริ้วมีรอยตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมชี้ให้เห็นแบบทุกจุดกันเลยและเดี๋ยวผมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ชงรถให้สวยแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับ บอกราคากันก่อนเลยนะครับคันนี้เสนอขายราคาอยู่เพียงแค่ 299,000 บาทนะครับ ราคานี้คุณผู้ชมครับสามารถผ่อนเริ่มต้นได้นะเพียงแค่เดือนละ 5,500 เท่านั้น ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดครับคุณผู้ชมอ่ะ รายละเอียดครบถ้วนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวรถรายละเอียดตัวรถเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับ ตัว E ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจนนะครับ แต่ว่าสภาพโคมสวยครับ ไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นไม่มีแตก อันนี้คือสภาพเดิมๆนะตัวโคมไฟผมตีให้เลยว่า 100%นะครับ ผมถ่ายให้เห็นช้าๆชัดๆ เห็นไหมคุณผู้ชม ไฟหน้าใสสวยมากนะครับ ภายในก็รมดำครบคลิปสวยเป๊ะแบบนี้เลย นะส่วนกันชนด้านหน้าอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ นะพวกคราบอะไรต่างๆ แต่ว่าเช็ดทำความสะอาดออกนะ แบบนี้นะครับ เช็ดออกนะครับ เนี่ยเช็ดออกขัดออกนะพวกนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะครับ ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็ตัวช่องลมด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเงาและแบบนี้แล้วเรียบร้อย นะครับ หน้าตาดีเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเรียบร้อยครับ โดยรวมสวยครับ Vios Gen 3 บางคนก็เรียกว่า Gen 4 นะครับ ก็แล้วแต่คนเรียกนะครับ ชอบเรียกแบบไหนก็เรียกกันได้เลยตามอัธยาศัยนะจริงๆบางจริง ๆ รุ่นของเขาคือ Gen 3 ตัว Minor Change นี่แหละนะครับทำหน้าเป็นตัวหน้าหล่อแค่นั้นเองนะครับ จริงๆ ไม่ได้เรียกว่า Gen 4 แต่ก็บางท่านก็เรียกกันก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้วตำรวจไม่จับแน่นอนนะครับ ทะเบียนได้เลขนี้ไปเลยนะครับ 9712 สวยกริบนะครับ ทะเบียนเลขดีนะคันนี้มีริ้วรอยนะครับ ด้านหน้าชี้ให้เห็นชัดเจน เดี๋ยวส่งบริษัทสีเคลมให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะริ้วรอยต่างๆเนี่ยจัดการให้ใหม่ทั้งหมดทำให้ใหม่ นะครับ เก็บงานให้ครบราคา 299 งวดละ 5,000 กว่าบาทเนี่ย ทำให้ครบทุกอย่างทุกรายละเอียดนะครับล้อแม็กมีให้ครบนะครับทั้ง 4 วง นะครับหน้าดิสเบรกหลังจะเป็นดรัมเบรกแบบนี้ นะครับ สภาพดีนะครับมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถเลย ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วมาดูด้านในกันคุณผู้ชมนะครับ ด้านในโครงสร้างครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับสปอตชัดเจนคมชัดลึก นะครับรอยปั๊มนูนลึกลงไปแบบนี้อันนี้คือของเดิมแท้แน่นอนที่ไม่ได้สร้างหรือว่าทำขึ้นมานะครับ กิ๊บๆเลยนะครับแล้วก็แผ่นเพจครับปี 2017 เดิมแท้แบบนี้ครับครบๆด้านนอกด้านในซ้ายขวารายละเอียดสวยครับไม่มีช้ำครับคันนี้คือสภาพแรกรับนะให้ดูด้านในก่อนนะครับด้านในตกแต่งนะครับเป็นสีแบบนี้เลยนะชื่อศัพท์ทางการผมลืมแล้วนะน่าจะเป็นสี rose gold นะครับ กิฟกลิปนะครับไม่มีช้ำนะครับด้านในก็ดีไซน์ดีดีไซน์สวยเลยนะครับ ไม่มีเล็บน้องหมาน้องแมวนะครับรอยฉีกขาดไม่มีปีกเบาะสวยนะครับทั้งคู่หน้าเลยนะครับครบๆเลย แล้วมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังแผงประตูสวยงามนะครับไม่มีช้ำรายละเอียดคือสวยเลยภายในนะครับเบาะแถวหลังก็สภาพดี นะนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างสปาหรือว่าทำความสะอาดแต่อย่างใดนะครับรายละเอียดถือว่าเดิมสวยมากๆนะครับ รอยคีบ robot เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับแล้วก็พวกเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุดเปิดให้เห็นชัดเจน นะครับซื้อกับเราไม่ต้องกลัวนะครับหากลูกค้าซื้อไปตรวจเจอเราซื้อคืนทันที 100% นะครับมั่นใจสบายใจได้เลยนะครับ ถัดมาคุณผู้ชมในส่วนของตัวล้อหลังกันบ้างครับ ล้อหลังเดิมๆนะครับริ้วรอยเบียดฟุตบาทไม่มีแล้วก็ได้ยางดันลอปไปด้วยนะเรื่องยางนะครับเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับแบตเตอรี่ไม่ต้องห่วงนะใน3ส่วนตรงนี้ผมดูแลให้ทั้งหมดนั่นเองนะครับอันไหนไม่ดีอันไหนไม่เข้าตาผมจับเปลี่ยนหมดนะครับได้มาตรฐานแน่นอนนะครับกับทางผมวุฒิเพชรยนต์แล้วก็หากลูกค้ามาดูรถตัวจริงนะครับเห็นริ้วเห็นรอยอะไรแบบนี้คุณผู้ชม นะอยากจะให้ผมกลงให้ผมเก็บอะไรเงี้ยบอกได้เลยผมดูแลให้นะครับไม่ต้องห่วง นะโลโก้ด้านท้าย2จุดนะครับโลโก้ตัว E อยู่ครบ นะครบสมบูรณ์แบบนี้ นะวันนี้อาจจะพูดจาติดๆขัดๆหน่อย นะครับเพราะว่าไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ เปิดมาให้เห็นด้านในหน่อยนะครับด้านท้ายครับประมาณนี้นะพื้นที่ใช้สอย นะครับก็เก็บของได้กว้างขวางตามสไตล์รถนะ Vios ปกติทั่วไป และด้านในครับ นี่เลยนะครับพวก ยางอะไหล่นะครับ ประแจอยู่ในถุงเครื่องมือครบสมบูรณ์ซีลทางมะพร้าวด้านหลังอยู่ครบสมบูรณ์ครับ นะไม่มีริ้วรอยแบบว่าเฉียวชน นะหรือว่าอะไรหนักๆเนี่ยไม่มีแน่นอนรับประกันนะครับ มาดูมุมประตูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม ประมาณนี้เลยนะริ้วรอยช้ำไม่มีครับรายละเอียดถือว่าโอเค นะครับล็อกเด็กก็มีมาให้ใช้งานปกติครบถ้วนครับ ส่วนด้านในกันดีกว่านะครับแผ่นเพจครับเสา B นะในส่วนของตัวสติกเกอร์แรงดันลมยางครบนะครับของเดิมนะครับไม่มีการแตะพ่นแลบการทำสีแต่อย่างใด นะครับภายในสวยครับ คุณ ในส่วนของตัวกระจกข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะแล้วก็มี traction control ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยครับ เลขไมล์การใช้งานนะครับไมล์เดิมแท้ครับ 5,499 กิโลนะครับไมล์เดิมเป๊ะแน่นอน confirm ส่วนพวงมาลัยนะครับได้เป็นสีดำเป็น no black ตัดกับสีดำและแบบนี้นะสภาพโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ แอร์ระบบเครื่องเสียงนะครับเป็นจอ 2 ดินเดิมโรงงานนะครับแอร์เย็นนะครับหายห่วงครับเป็นแบบอัตโนมือ หรือว่า manual นั่นเองนะครับใช้งานง่ายทุกเพศทุกวัยนะครับใช้งานได้ครบ ใช้งานได้ง่ายตอบโจทย์แน่นอนนะครับด้านล่างก็เป็นเกียร์นะครับฐานเกียร์นะครับเป็นพลาสติกสีดำเป็น no black ดำเงาแบบนี้ นะไม่ใช่รุ่นตัว J ที่จะเป็น สีเขาเรียกว่าเป็นสีเทานะ อันนี้จะเป็นสีดำเป็น no black แล้วก็ถือว่าโดยรวมข้างในเนี่ยสวย น่าใช้กันเลยนะครับ เบรกมือแบบก้านยก ครบแบบนี้นะใครสนใจอยู่หา Vios สักคันหนึ่งนะครับรายละเอียดดีๆประวัติตรวจสอบได้นะครับรถมีแหล่งที่มาที่ไปชัดเจนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรผมด้านล่างซ้ายมือนะครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันว่าเป็นเช่นไรนะ นี่ ด้านหน้าห้องเครื่องครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับราคา299ครับ นี่299นะครับประมาณนี้เลยเครื่องยนต์แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องผมดูแลให้ทั้งหมดทั้งระบบ ไม่ต้องห่วงนะครับเครื่องยนต์เป็น 2NR นะครับฝาขาวแล้วเรียบร้อยนะครับจับคู่กับตัวเกียร์ CVT ครบแล้วนะครับใครสนใจหรือหา Toyota Vios อยู่รีบติดต่อเข้ามาครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ 0910272415 มาดูรถตัวจริงได้นะครับอยู่ถนนสุวินทวงศ์46นะครับผมเปิดทำการทุกวันนะครับอยากจะเข้ามาดูรถให้ผมดูแลเองนะครับจัดไฟแนนซ์ทดลองขับนะครับหรือเก็บรายละเอียดต่างๆผมดูแลเองทั้งหมดนะครับสนใจรีบทักทายเข้ามาติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะแล้วก็ขออนุญาตฝากกดติดตามไปด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนะครับเป็นวีออสตัวไหนก็ ฝากติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆคันถัดไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ